ข้อ 2 ถ้าสมการวงกลมก็เขาให้สมการนี้มา ตัวนี้นะ พี่ทำไปเรื่อยนะเขาให้ตัวนี้มา หลักการเวลาเราจัดรูปอ่ะเดี๋ยวเราต้องมีการจับคู่ x กับ x แต่ว่าพี่ต้องสลับก่อน เพราะว่าตอนนี้ y มันคู่กับ x ใช่ไหมพี่ก็เลยสลับที่ 2 ตัวนี้ทีนี้เวลาสลับที่อ่ะข้างหน้าจะเป็นลบ 8x แต่ว่าข้างหลังอ่ะจะเป็นบวก y กำลัง2แทน และตัวอื่นพี่ลอกเหมือนเดิม ตัวอื่นพี่ลอกเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็บวก k เท่ากับ0วิธีการจัดรูปก็คู่นี้จับคู่ x กับ x แล้วก็ตรงที่เป็น x กำลัง2เขียนมาตัวเดียววะเป็น x แล้วหน้า x เป็นลบอะไรนะลบ8ต้องหารด้วยใคร หารด้วย2จะได้ลบอะไรลบ4แล้วก็ยกกำลัง2แล้วก็ตรงกลางเป็นบวกเราก็ลอกบวกมา ทีนี้ก็จับคู่ y กับ y คู่นี้ แล้วเขียน y มากี่ตัวนะตัวเดียวที่เป็น y กำลัง2เขียนมา1ตัว แต่ว่าหน้า y ที่เป็นบวก10ต้องหาร2เหลือบวกอะไร บวก5แล้วก็ทั้งหมดยังไงนะกำลัง2แล้วต้องย้ายใครไปด้านขวานะเพื่อให้เป็นรัศมีจากบวก k มันต้องเป็นลบ k แล้วต้องยังไงต่อนะทีเนี้ยมันต้องบวกหลัง x กำลัง2กับหลัง y กำลัง2หลัง x คือเลขอะไร เลข4เราก็ไปบวก4กำลัง2แล้วก็ไปบวกกับหลัง y ที่เป็น5กำลัง2ทีนี้ด้านซ้ายพี่ลอกเหมือนเดิม x ลบ4ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y บวก5ทั้งหมดกำลัง2ด้านขวาเป็นลบ k 4 4เป็น16เดี๋ยวพี่รวมข้างบนดีกว่าขี้เกียจเขียนหลายบรรทัดเป็นลบ k 16กับ25 16กับ25ได้ใครนะ41ป่ะมันจะเป็นลบ k บวก41พี่ก็เขียนเป็น41ลบ k เลยทันไหมทันนะก้อนเนี้ยมันคือ r หรือ r กำลังสองถ้าเทียบในสมการวงกลมอะมันต้องเป็น r กำลังสองเพราะว่าถ้าจากสมการวงกลมอ่ะมันจะเป็น x ลบ h กำลังสองตัวหน้าเหมือนกันแล้วแล้วก็บวกกับ y ลบ k กำลังสองตัวที่2เหมือนกันแล้วแต่ว่าตัวนี้ต้องเป็น r กำลังสองแสดงว่า41ลบ k อ่ะต้องเป็น r กำลังสอง41ลบ k ต้องเป็น r กำลังสองเอาแล้วจุดศูนย์กลางต้องใช้ไหมไม่ต้องใช้เพราะว่าเขาให้ใครมาแล้วนะเขาให้แต่ใครมารัศมีเป็น7หน่วยรัศมีคือใครนะ r ได้ 7 ก็หมายความว่า r แทนเลข 7 เข้าไป เราก็จะได้ 41 ลบ k ฝั่งนี้จะเป็น 7กำลัง2ได้ใครนะ 49 แล้วก็ต้องย้าย 49 ไปลบ 41 มันจะเหลือลบอะไรนั่นเอง
-8
ลบ 8 เท่ากับค่า k แสดงว่า k ตอบอะไร ลบ 8 ตอบช้อยไหน ช้อย 4